กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ แผ่นดินสุวรรณภูมิอันอุดมสมบูรณ์ เรื่องเล่าขานถึง ช้างเผือก สัตว์มงคลคู่บารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ผู้นำมาซึ่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าศรีอินทราทิตย์ พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม ปกครองไพร่ฟ้าให้อยู่เย็นเป็นสุข เหล่านานาอาณาจักรต่างเคารพยำเกรง แต่ก็มีบ้างที่แอบหมายปองราชสมบัติ และแอบจ้องหาโอกาสรุกราน วันหนึ่ง มีข่าวเล่าว่า ณ ป่าลึกแดนไกล มีช้างเผือกพลายงามเชือกหนึ่งปรากฏกาย ผิวพรรณขาวบริสุทธิ์ ดุจดังหิมะบริสุทธิ์ ตางดงามราวกับอัญมณีเลอค่า ทว่าช้างเผือกเชือกนี้มิได้เชื่องง่ายดาย ผู้ใดหมายจับต่างต้องเผชิญกับพละกำลังอันมหาศาลและจิตวิญญาณอันแรงกล้า เรื่องราวของช้างเผือกแพร่สะพัดไปทั่วหัวระแหง จนในที่สุดก็ล่วงรู้ถึงพระกรรณของสมเด็จพระเจ้าศรีอินทราทิตย์ พระองค์ทรงเล็งเห็นว่านี่คือลางดี เป็นวาสนาที่ฟ้าประทานให้ จึงมีรับสั่งให้จัดขบวนตามแบบแผนโบราณ พร้อมด้วยพรานป่าผู้ชำนาญการ และควานช้างฝีมือเยี่ยม ออกติดตามหาสัตว์มงคลคู่บารมี การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรคและภยันตราย ทั้งป่าทึบ สัตว์ร้าย และเวทมนต์จากผู้ไม่หวังดี แต่ด้วยพระบารมีและน้ำใจที่แรงกล้า ขบวนก็ตามรอยช้างเผือกไปจนถึงเทือกเขา ที่นั่นพวกเขาได้พบกับพลายงามกำลังเดินเล็มหญ้าอย่างสง่างาม สมเด็จพระเจ้าศรีอินทราทิตย์ทรงเสด็จลงจากพระที่นั่ง และทรงใช้พฤติกรรมเมตตาธรรม ไม่ใช้กำลังบังคับ พระองค์ทรงตรัสคำอธิษฐานด้วยใจบริสุทธิ์ แผ่เมตตาไปยังช้างเผือก พลายงามค่อยๆลดอาการดุดดันลง ดวงตาฉายแววรับรู้ถึงจิตเมตตา แล้วค่อยๆย่างก้าวเข้ามาใกล้อย่างสงบ ในที่สุด พลายงามยอมจำนนด้วยใจภักดิ์ พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ขนานนามช้างเผือกว่า พลายมงคล และทรงนำกลับสู่พระนครด้วยพิธีสมโภชอันยิ่งใหญ่ พลายมงคลได้รับการดูแลอย่างดี เปรียบดังโอรสแห่งองค์พระมหากษัตริย์ การปรากฏกายของพลายมงคลนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ไม่มีข้าศึกใดกล้าคิดร้าย เพราะต่างเชื่อว่าการมีช้างเผือกคู่บารมี แสดงถึงบุญญาธิการขององค์พระมหากษัตริย์ และเป็นเครื่องหมายแห่งความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุวรรณภูมิจึงร่มเย็นเป็นสุขสืบไป นี่คือเรื่องราวของช้างเผือก สัตว์คู่